ใครจะคิดว่ากีฬาจะไม่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงโลก แต่ที่น่าแปลกใจคือการที่บุคคลสำคัญจากวงการกีฬาและการทูตได้ร่วมมือกันเพื่อส่งเสริมแรงบันดาลใจ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานายฤชัย นินนาถ กงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์พร้อมกับคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล กรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล และประธานสหพันธ์แบดมินตันโลกได้เดินทางไปให้กำลังใจนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยนำโดย เมย์ รัชนก อินทนนท์และ ปอป้อ ทรัพย์สิริแต้รัตนชัยในการแข่งขันแบดมินตันออสเตรเลียน โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า ที่นครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย ยออีกทั้งนายฤชัยยังได้จัดเลี้ยงต้อนรับคุณหญิงปัทมาและคณะกรรมการสหพันธ์แบดมินตันโลก ด้วยการร่วมมือนี้ไม่ได้เพียงแค่เป็นการสนับสนุนนักกีฬาเท่านั้นแต่ยังเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการพัฒนากีฬาในระดับโลกอีกด้วยแต่คำถามที่น่าสนใจคือการร่วมมือนี้จะส่งผลต่อการแข่งขันของทีมชาติไทยอย่างไร และว่าจะมีการร่วมมือเพิ่มเติมในอนาคตหรือไม่คุณคิดยังไงบ้าง